สวัสดีค่ะ สำนวนไทยในการสื่อสารวันนี้ ขอเสนอสำนวนที่ว่า ขี่ช้างจับตั๊กแตน ช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่ ตรงกันข้ามกับตั๊กแตน ซึ่งตัวเล็กนิดเดียว การที่คนขี่ช้างไปจับตั๊กแตนนั้น เป็นการกระทำที่ไม่สมเหตุสมผล สำนวนนี้จึงหมายถึงการทำสิ่งใดที่เป็นการโกลาหลโดยใช่เหตุ เพียงเพื่อจุดประสงค์ที่ไม่สำคัญเลย สำนวนนี้ใช้ในการเปรียบเทียบ เมื่อต้องการจะชี้ให้เห็นว่า ธุระที่จะทำนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่น่าจะต้องลงทุนเตรียมการอะไรให้ใหญ่โตเกินต้องการ ดังสำนวนพูดที่ว่า ดูเถอะ หลานของเธอลงทุนทำอะไรโดยใช้เงินมากมาย แต่ผลที่ได้ไม่คุ้มกันเลย นี่แหละเขาเรียกว่า ขี่ช้างจับตั๊กแตน